และกับวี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 ก็วีนะครับพรฟ้าโอ้ตายแล้วสวยไงกันบ้างนะครับ แต่ละคนนะครับ
เอาเลยค่ะ5 4 3 2 1 action ค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ action แล้วนะครับ เดินมาแล้วครับ ทุกคนครับ เหมือนกับมาเที่ยวเก๋ๆสวยๆนี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะมาเที่ยวกันสนุกสนุก สนุกสนานเฮฮาร้อนมากครับบอกเลยครับ ร้อนชิบหายครับ แต่ว่าก็ต้องแบบรักกันก็ต้องแบบโอ้ยดูแบบ มีแบบอะไรอย่างนี้ มีแบบอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไง
เดี๋ยวขอ take ใหม่เอาไว้
เฮ้ครับเทคใหม่ดีกว่าครับ
กลับไปใหม่ลูกกลับไป
อุ้ยตายแล้วรถไฟมาแก อุ้ยนกบินสวยมาก โอ้ยตายแล้วยังไงอีกขอบคุณนะคะ เซตนี้น่ารักมากครับทุกคนครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะช็อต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 ดูกันเลยเซตนี้ ดูตรงนี้ก็ได้ดูตรงนี้ก็ได้อาจจะได้มองเหมือนกัน สวยมากครับน้อง สวยมาก สวยมากทุกคน โอ้โห เลิศ นี่ฮะ ส่วนน้องวีนาครับ
วันนี้มาในธีมสีเหลืองนะคะ เป็นเจ้าหญิงเบลค่ะ Beauty and the Beast นิดนึง
โอ้ ยจากไหนบอกได้ไหมชุด
ยังบอกไม่ได้ตอนนี้
ยังบอกไม่ได้ไม่เป็นไรมีอุบ